สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วครับผม ครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยสิพามาเข้าป่าหาหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ไปหาเห็ดมาสองสามมื้อนะครับ เห็ดเริ่มเซาออกแล้วพี่น้อง เห็ดบ่ออกแล้ว บ่มีแล้ว มื้อนี้หนุ่มน้อยก็เลยจะมาเข้าป่ากอหน่อไม้คือเก่าแล้วครับ มาหาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง เอาไปต้มกินกับแจ่วไปแกงนะครับ เดี๋ยวไปท่าลุ้นท่าชมกับหนุ่มน้อยนะครับ ว่ามื้อนี้หนุ่มน้อยจะได้หน่อไม้บ่นะครับ ไปกันเลยครับ ครับ มาฮอดกอแรกแหกหมาน พ้อแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับ พ้นแต่ปลายพี่น้อง พ้นแต่ปลาย มาฮอดสองกอแรกก็เห็นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มน้อยขุดก่อนนะครับ ครับ นี่ครับ ที่หนุ่มน้อยสับบังหันพี่น้อง เพิ่นอยู่นำกันนะครับ ซ้อนกันอยู่ หนุ่มน้อยสับปลายมันออกพี่น้อง ได้สามหน่อพี่น้อง ไปครับ ย่างหากันอีกพี่น้อง ครับ ย่างมากอที่สองที่สามพี่น้อง ส่องเบิ่งครับผม อุ๊ย อุ้ย พี่น้อง ครับ เห็นแล้วครับ นี่ครับ หนุ่มน้อยขุดแล้วพี่น้อง ขาวๆ เลยครับผม ปาดเนาะ ขาวๆ เลยครับ นี่เลยครับ ขาวๆ เลยครับผม อุ้ย อยู่ข้างในพุ้นพี่น้อง เห็นบ่ครับ แดงๆ พุ้นครับผม สองหน่อครับ แต่ว่าหนุ่มน้อยจะเอาแค่หน่อยาวนะครับ ตัวเต่าสั้นจะบ่เอาพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มน้อยต้องหมุนเข้าไปสับนะครับ ลอดเข้าไปพี่น้อง หนามหลายครับผม ไปครับ เดี๋ยวลอดเข้าไปสับนะครับ เข้าทางใดล่ะพี่น้อง คือหนามหลายแท้ เข้าทางใดล่ะครับผม หนุ่มน้อยจะเอาได้บ่น้อ สับยากครับผม ได้แล้วครับ นี่เลยครับ ได้แล้วครับผม หน่องามๆ นะครับ แดงๆ สำหรับเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะครับ ครับ พ้ออีกแล้วหน่อหนึ่งพี่น้อง ผ่านมาบางหันเห็นแต่ฮอยพี่ฮอยน้องเฮาสับเอาก่อนนะครับ ฮอยชาวบ้านเพิ่นมาหาก่อนนะครับผม หนุ่มน้อยบ่ได้เลยครับ เพิ่งมาเห็นนี่ล่ะพี่น้อง ครับ เหลือส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะครับผม เอามาทีหลังเพิ่นเนาะครับ เพิ่นมาก่อน เพิ่นเอาก่อนพี่น้อง เหลือส่ำใดเอาส่ำนั้นครับ นี่เลยครับ หน่องามๆ พี่น้อง หน่องามนะครับผม ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง ก็ยังเหลือเพิ่นอยู่นะครับผม เพิ่นก็บ่ได้เอาไปเบิดดอกครับ เพิ่นก็เหลือไว้ให้หนุ่มน้อยนำอยู่ครับ นี่ครับผม นี่เลยครับ หน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มงามๆ นะครับนี่ จักง่ายๆ ครับ ถ้าแบบนี้พี่น้อง ครับ อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง เลยครับ ครับ หนุ่มน้อยได้มาอีกสี่หน่อพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ครับผม นี่ครับ อีกสี่หน่อนะครับ บ่ได้สับให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม มันสับเอามายากนะครับ สับแล้วจั่งมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม สี่หน่องามๆ เลยครับ ได้มาแล้วครับ ครับผม ครับ อยู่ข้างในพุ้นพี่น้อง เบิ่งครับ หนุ่มน้อยสิสับเอาได้บ่น้อ เป็นคืออยู่ในครับเด้ครับ เสียมหนุ่มน้อยก็สั้นนะครับ บ่ได้เอาเสียมยาวมาครับผม จับถึงบ่น้อพี่น้องเอ้ย จับยากแน่นะครับ ได้แล้วครับ หน่อหนึ่งครับผม นี่เลยนะครับ หน่อหนึ่งครับผม ครับ หน่อที่สองได้มาแล้วครับ กว่าจะได้มานะครับผม เล่นเอาเหงื่อตกเลยพี่น้อง สับยากครับผม นะครับผม หน่อที่สามครับผม ครับ ได้มาแล้วครับ หน่อใหญ่ๆ เลยนะครับนี่ ครับ อยู่ข้างในอีกครับ นี่นะครับผม นี่ครับ ครับผม อีกหน่อหนึ่งครับ ได้มาแล้วครับ งามๆ เลยพี่น้อง ครับ มาพอเห็นแต่ปลายครับผม นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ขาวๆ พี่น้อง ครับ อีกหน่อหนึ่งครับผม ครับ หน่อแดงๆ งามๆ เลยนะครับ ครับ พวงที่งามเลย นี่แหละครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อุ้ย แบบงามแบบใหญ่เลยนะครับผม ปัดโธ่ครับผม เบิ่งหั้นหนุ่มน้อยว่าใหญ่แล้ว ตัวนี้ใหญ่กว่าอีกครับ เปิดหน่อนี่พี่น้อง อยู่ข้างในอีกสองหน่อครับผม สามหน่อครับ กอนี้มีแต่หน่อเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ งามๆ เลยครับ อุ้ย หน่อนี้ครับผม อย่างใหญ่เลยนะครับนี่ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ได้สี่หน่อพี่น้อง สี่หน่อครับ งามๆ เลยครับ มีแต่แหนงใหญ่ๆ ครับ แต่หน่อใหญ่นะครับผม นะครับ หนุ่มน้อยหาแป๊บเดียว เคิ่งกระสอบแล้วพี่น้อง ยอหนักแล้วครับผม เริ่มเมื่อยแล้วครับ จะเริ่มอวยแล้วนะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วพี่น้อง เริ่มเมื่อยแล้วครับ ครับ อีกสามเต้าพุ้นพี่น้อง นี่ครับ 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 อยู่ข้างในอีกพี่น้อง สี่เต้าพุ้นพี่น้อง แต่ว่าหนุ่มน้อยจะบ่ทันเอานะครับ จะไว้ให้เพิ่นขึ้นเป็นลำยาวนะครับ เอาไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง ยังบ่ทันเอาครับ ถ้ามันเหลือจากพี่จากน้องเฮาบ่ได้มาหานะครับ <laughs> ครับ อีกหน่อหนึ่งครับผม นี่ครับ ครับ เบิ่งครับผม เบิ่งหน่อนี่ครับ หน่อใหญ่ๆ งามๆ เลยนะครับ นี่ครับ หน่อไม้ใหญ่ครับผม หนุ่มน้อยพ้อหน่อไม้ใหญ่แล้วครับ สับเลยครับ นี่ครับผม ป๊าด หน่อนี่ หนุ่มน้อยว่าเกือบกิโลพุ้นละพี่น้อง เบิ่งครับ หนุ่มน้อยกำบ่หุ้มเลยพี่น้องเบิ่ง อู้ เอฟๆ อย่างใหญ่เลยครับ งามๆ ครับผม นี่ครับ หน่อไม้หน่องามๆ ครับผม หน่อไม้ใหญ่ครับ หนุ่มน้อยบ่ได้เอากระสอบไปนำนะครับ ย่างเก็บมาหากระสอบครับผม เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ เอาหน่อไม้ใส่กระสอบกันนะครับ ครับผม เก็บหน่อไม้ลงกระสอบครับ หนุ่มน้อยจะกลับบ้านแล้วนะครับ เก็บหน่อไม้ใส่สอบพี่น้อง ได้เคิ่งสอบค่อนสอบแล้วพี่น้อง หลายแล้วครับ หนักแล้ว หนุ่มน้อยจะกลับบ้านแล้วนะครับ หนุ่มน้อยก็ขอฝากเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มน้อยนำแน่เด้อครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปแน่เด้อครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยกลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับ